สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ วันนี้เก่งพาพี่ๆมาพบกับนี่เลย Ford Ranger ค่ะ 4 ประตูรุ่น XLT Gear Auto นะคะ ราคาจัดจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้จะอยู่ที่ 92,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 160 แรงม้า แรงบิด 385 นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวเก่งพามาชมนะว่าวันนี้ลูกค้าเลือกแต่งอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ รอบคันเนาะก่อนจะไปชมชุดแต่งกันขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เริ่มกันเลยเนาะวันนี้ค่ะบนฝากระโปรงลูกค้าเลือกติดเป็นตัวสกู๊ปทรงเตี้ยนั่นเองค่ะ สีของสกู๊ปวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสี two-tone นะทรงสกู๊ปเก่งมีให้พี่ๆเลือกด้วยกันทั้งหมด 3 ทรงนะคะ ทรงเตี้ยทรงสูงแล้วก็ทรงฟิตนั่นเอง สีของสกู๊ปก็สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ ถัดมาที่ด้านหน้าค่ะ ชุดแต่ง F150 นั่นเองประกอบไปด้วยตัวกระจังหน้าแบบนี้เนาะพร้อมฟอนต์อักษร FORD ค่ะ ส่วนสีของตัวอักษรเลือกสีได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ลูกค้าให้สีตัวอักษรเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเอง ถัดมาค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกไฟ LED เต็มช่องนะ แสงสีขาวแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนตัวชุดแต่ง F150 นี้เลยนะ สัญลักษณ์จุดเด่นของเขาก็คือไฟตัวสีแสงสีขาวนั่นเองค่ะ ในส่วนของ กระจังหน้าขอโทษกันชนหน้า กันชนหน้าตัวนี้ค่ะ ก็เป็นสีดำด้านแบบนี้นะ แล้วก็ตรงข้างล่างกันชนหน้านะคะ ก็ถ้าเป็นเดิมๆเขาจะมีแบบนี้เนาะจะเป็นสีเงินแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็เพื่อให้รับกับตัวฟอนต์อักษรนั่นเอง แต่พี่ๆท่านใดนะคะ ต้องการความดุดันนะคะ บึกบึนนะคะ อยากให้รถดูสามารถแจ้งเก่งได้นะ ตรงนี้สามารถทำสีได้นะคะ ถัดมาค่ะ ตัวไฟตัดหมอกตัวนี้มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่น XLT ตัวนี้ค่ะเปิดเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นเนาะเผื่อไปเจอสถานการณ์ฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเอง ถัดมาค่ะไฟหน้าค่ะวันนี้อัปเกรดเต็มระบบเช่นเคยเลยไฟของ XLT ค่ะเขาเป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะคะแต่ที่เก่งเพิ่มเติมนี่เลยไฟวงแหวนขอโทษค่ะวงแหวนทรงสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะในส่วนของตัววงแหวนค่ะพี่ๆสามารถเลือกได้นะว่าจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้หรือทรงกลมนั่นเองแล้วก็เห็นไหมเอ่ยน้องเขามีลูกแก้วเนาะลูกแก้ววันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีฟ้านั่นเอง Blue Eye นะคะพี่ๆท่านใดชอบสีไหนแจ้งเก่งได้นะสามารถเลือกสีได้แล้วก็ไฟ Mustang 3 ครีบแบบนี้รวมถึงไฟ Daytime ตัวนี้นะคะที่เพิ่มเติมแล้วก็ต่อสเต็ปไฟเลี้ยวแบบนี้ด้วยในส่วนของด้านข้างตัวรถ ด้านข้างตัวรถค่ะตัวนี้ก็คือซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบไม่มีหมุดนั่นเองซึ่งซุ้มล้ออันนี้นะจะมากับชุดแต่ง F150 นะคะแล้วก็ตัวด้านข้างตัวรถตัวแก้มน้องเขารุ่น XLT แก้มเขาจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เนาะแล้วก็กระจกมองข้างค่ะตัวนี้เขาก็จะเป็นสีดำเงารวมถึงมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนั่นเองโอเคเดี๋ยวไปต่อที่ด้านข้างตัวรถนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถค่ะนี่นะด้านข้างตัวรถนะคะในส่วนของตัวซุ้มล้อเนาะ6 นิ้วแบบไม่มีหมุดนะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านใดอยากให้มีหมุดเงินเงินนะคะสามารถแจ้งเก่งได้นะล้อบ้างล้อวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็กค่ะขนาด16 นิ้วค่ะแม็กมาเวลจับคู่กับยางนะคะ Hankook Dynapro AT2 นั่นเองค่ะซีรีส์ยาง 26570 R16 ค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวมือจับค่ะรุ่น XLT นะคะตัวมือจับเขาจะเป็นสีดำเงานะแล้วก็ที่เก่งเพิ่มเติมด้านบนหลังคาค่ะเป็นราวหลังคานั่นเองสีดำด้านนะไม่ได้เจาะตัวรถเลยนะคะแต่ติดอย่างแน่นหนาแน่นหนาแน่นอนค่ะในส่วนของกันสาดวันนี้ติดกันสาดเข้ารูป4 ชิ้น 4 ชิ้นตรงรุ่นแบบนี้เลยค่ะระบายความร้อนจากห้องโดยสารได้ค่ะแล้วก็นี่เลย สติกเกอร์ลายกราฟิกแบบนี้เลยค่ะอันนี้ลูกค้าเลือกแบบเองเลยนะคะพี่ๆก็สามารถออกแบบตกแต่งนะคะในส่วนของตัวสติกเกอร์ได้นะรอบคันสามารถแจ้งเก่งได้เลยถ้ามีแบบที่ดูไว้อยู่แล้วสามารถส่งให้เก่งดูได้เนาะหรือถ้าไม่รู้จะเอาแบบไหนเก่งมีแบบให้พี่ๆเลือกมากมายเลยสามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ ถัดมาค่ะนี่เลยมาที่ด้านท้ายรถบ้าง ด้านท้ายนะคะอันนี้ให้ดูด้านข้างก่อนเนาะก็จะเป็นตัว roll bar เหล็กค่ะทรงขายาวของ Outlander ค่ะเป็นทรงสปอร์ตนะคะเขาจะมีไฟเบรกดวงที่3ด้วยนะ เดี๋ยวมาต่อด้านท้ายค่ะเดี๋ยวพามาดูต่อค่ะ ในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะตัวด้านข้างตัวรถเนาะในส่วนของท้ายตัวนี้ค่ะลูกค้าเลือกนะคะเป็นลายกรงเล็บแบบนี้พร้อมกับฟอนต์อักษร คำว่า Ranger นั่นเองนะคะพี่ๆสามารถแจ้งเก่งได้นะว่าต้องการเป็นลายนี้นะคะหรือต้องการเป็น 4x4 ก็ได้ค่ะหรือถ้ามีรูปแบบนะคะที่พี่ๆดูไว้อยู่สามารถส่งให้เก่งดูได้เช่นกันนะคะ แล้วก็นี่เลยมาต่อที่ด้านท้าย ด้านท้ายวันนี้ลูกค้าเลือกนี่นะคะ ให้ดูกันเต็มๆเนาะ roll bar เหล็กค่ะ ทรงคายาวของ Outlander ค่ะ ตัวนี้เป็นทรงสปอร์ตนั่นเอง ซึ่งน้องเขาจะมีตัวไฟเบรกนะดวงที่ 3 ด้านบนด้วยนะคะ ตัวนี้แข็งแรงทนทานนะคะ สามารถใช้งานได้จริงๆนะ ผูกรัดของได้อย่างแน่นหนาเลย แล้วก็นี่ค่ะ ไฟตัว C นั่นเองนะคะ พี่ๆส่วนใหญ่เนาะก็จะชอบเปลี่ยนเป็นไฟตัว C โคมสี smoke แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้รถของเรานะคะ ดูดุมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยสีโคมน้องเขาเป็นสี smoke เนาะแต่ว่าพี่ๆเห็นไหมว่าแสงน้องเขานะไม่ได้ drop ลงเลยนะคะ แสงไฟยังคงมองเห็นชัดเจนนะคะ ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อเพื่อนร่วมทางแน่นอนค่ะ ถัดมาค่ะเป็นตัวกันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายเหล็กวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นของ Outlander นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นทรงสปอร์ตเนาะเขาจะมีเหล็กโอบแบบนี้นะคะ พร้อมกับนี่เลยห่วงโอเมก้านะคะ สีแดงนะ พร้อมกับนี่ด้วย ไฟถอยไฟ LED ตัวนี้แล้วก็มีบอลลากแบบนี้ด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้เก่งเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตัวกล้องให้ด้วยนะ กล้องตัวนี้จะเป็นกล้องบันทึกหน้าค่ะ พร้อมกล้องถอยนั่นเองนะคะ เป็นทรงเต่าแบบนี้เลย ในส่วนของตัวกันชนค่ะ เปลี่ยนแล้ว แต่ว่าเซ็นเซอร์ใช้งานได้ปกตินะคะ ทุกจุดที่ตกแต่งเพิ่มเติมบอกเลยนะคะ ฟังก์ชันที่มากับตัวรถยังคงสามารถใช้งานได้ปกติเช่นเดิมเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ค่ะ รุ่น 4 ประตู XLT Gear Auto ชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลย เก่งกี้หวังว่าพี่ๆคงจะชอบนะคะ แล้วก็ภายในของรุ่นนี้นะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ รวมถึงหน้าจอของเขาเป็นจอขนาด 8 นิ้ว มาจากโรงงานเลยนะ พร้อมกับระบบค่ะช่วยโทรฉุกเฉิน 1669 ให้ด้วยนะคะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุ ในส่วนของระบบความปลอดภัยต่างๆสำหรับรุ่น XLT ค่ะ ตัวนี้มี Airbag คู่หน้านะคะ ระบบเบรก ABS ค่ะ กระจายแรงเบรก EBD ระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำระบบ TCS ป้องกันล้อหมุนฟรี แล้วก็ระบบ ESP ค่ะ เสถียรภาพการทรงตัวนั่นเอง ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ ตัวที่ปัดน้ำฝนนะคะ ปัดอัตโนมัติ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินั่นเอง แล้วก็ระบบ HLA ค่ะ Hill Launch Assist ค่ะ ช่วยออกตัวบนทางลาดชันค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สามารถไปรับชมนะคะ ตัวอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้นะคะ ใน playlist นะมีทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest เลยเข้าไปรับชมผลงานเก่งกี้แล้ว ฝากช่วยขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ในการรับชมคลิปใหม่ๆที่เก่งกี้ลงนะคะ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย